ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพวกผมชาลีหกเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดักคนใน map ท่าเรือกันนะครับ โดยจุดที่ผมจะดักเนี่ยก็คือจะเป็นอุโมงค์ใต้ดินนั่นเองทุกคน มันจะเป็นจุดทางออกนะครับ map นี้เนี่ยผมแนะนำเลยสำหรับมือใหม่มากๆเลยนะครับที่แบบหัดดักแล้วก็ตังค์ไม่ค่อยจะมีแล้วเนี่ยแนะนำเลยครับเดี๋ยวไปดูในคลิปครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพ ผมแนะนำ ซี โก ที เอช เติมได้ทั้งเกมมือถือและ พี ซี ไม่ว่าจะเป็น Arena Breakout อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี Mobile หรือ Valorant และสามารถเติมเองได้ในเว็บด้วยระบบอัตโนมัติ เพียงแค่ใช้ Use ไอ ดี และอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับที่เพจ ซี โก ที เอช ลิงก์อยู่ใต้คลิป
ในระหว่างที่ผมกำลังจะเดินทางไปดักเนี่ยก็ได้เจอกับผู้เล่นทั้งสองคนนะครับ ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะทุกคน เก็บไปได้อย่างง่ายดายครับ แต่เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูเซตกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไง ยั้งกากทุกคน ก็เดินทางมาถึงอุโมงค์ที่เราจะดักกันที่เรียบร้อยนะทุกคน ก็คือตรงนี้นี่เองครับ แต่ตอนที่เราลงมาจะมาดักเนี่ยก็ต้องระวังด้วยนะครับ เผื่อมีตัวอยู่แถวนี้ ผมเนี่ยจะไม่ดักตรงนี้นะครับผมจะไปดักข้างในนู้นนะ เช็คก่อนครับน่าผมจะไปดักตรงนั้น เพราะว่าถ้าดักตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวคนมันจะปาระเบิดมานะเดี๋ยวเราจะแย่เอาครับ ผมนั่งอยู่สักพักเนี่ยก็เหมือนจะมีคนมาแล้วล่ะครับ ทุกคนเห็นจังหวะที่เขาเช็คนั่นเปล่า ที่ว่ามันเช็คมุมอะว่ามีใครนั่งดักอยู่หน้าประตูหรือเปล่า เออ แล้วมันก็ไม่เห็นไงมันก็ชะล่าใจวิ่งมาไกลเลยทีเนี้ย แม่ช่างเป็นจุดดักที่ใช้ได้เลยทีเดียวทุกคนเสียดายแม่งเอาไอ้นี่ออกนะเสียดายเอาไอ้ ปิดกั้นออก ไม่งั้นนี่รวยแน่ทุกคน เซตเขาก็จะก่ำๆหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นจุดดักแค่ แมปธรรมดานะ แต่ก็พอใช้ได้ครับ เรามาหาตังค์เว้ย ตัดสินใจมานั่งดักต่ออีกพักหนึ่งทุกคนก็เหมือนว่าจะมีคนมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นั่งรอเหมือนเดิมทุกคนใจเย็นๆนะครับ เรียบร้อยครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูเซตกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเขาใส่เซตอะไรมานะครับ เซตสี่ทุกคน ปืนนี้อย่างกำเลยนะครับ แต่ก็ต้องเก็บครับจังหวะนี้ เรียกได้ว่าเอาหมดทุกอย่าง แนะนำให้เป็นกระเป๋าใหญ่มาเลยนะครับ ของม่วงเนี่ยก็มีราคานะครับ คนกำลังเก็บของอยู่ดีๆก็เหมือนจะมีตัวย่องมานะครับทุกคน อ่า เรียบร้อย เก็บของเสร็จแล้วเนี่ยผมก็มานั่งดักต่อสักพักทุกคน เหมือนจะมีคนมาอีกแล้วนะครับ แหม่ จังหวะนี้ไม่ตายครับทุกคน ต้องระเบิดซ้ำไปอีกทีนึง แต่ไม่เอาดีกว่าครับ เปลืองระเบิดนะ ดูแล้วเนี่ยคงไม่กล้าจะลงมาแล้วล่ะครับ งั้นเราออกเลยดีกว่า ในตาแรกนี้เราได้มาทั้งหมด แปดหมื่น ทุกคน ในตาที่สองนั่งดักอยู่แป๊บเดียวทุกคน ก็มีคนมาให้ยิงแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเขากลัวแฝงกันนะ มันต้องรีบเล่นรีบออกทุกคนตรงนี้ ก็เหมือนจะไม่เช็คอะไรก็ตายไปเลยล่ะครับ จังหวะนี้ ของเขานี่ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ เกราะสี่ ปืนที่ใช้เป็นปืนสกานะครับ หลังจากเคลียร์ของเสร็จเนี่ยผมก็มานั่งดักที่เดิมทุกคน ตรงนี้นี่ดักได้ตลอดเวลาเลยนะครับ เพราะว่ายังไงก็ต้องมีตัวมาออกแน่นอนทุกคน เราจะดักจนจบเกมก็ได้นะครับ เรียบร้อยทุกคน ตัวนี้เซตดีด้วยครับ ปืนที่ใช้คือ เอ เค สิบสอง แล้วก็เป็น อาร์ พี เค นะครับ ไม่ใช่ เอ เค สิบสอง เอ เค หนึ่งศูนย์สอง บ้าบอ ในตานี้เนี่ยเราได้มาทั้งหมด สองแสนสี่หมื่น ทุกคน ดักได้มากดักได้น้อยก็แล้วแต่ตานะครับ แล้วแต่ดวงว่าเราจะเจอเซตใหญ่หรือเปล่า ในตานี้เนี่ยผมก็เดินทางมาถึงจุดดักตามปกติเลยนะครับ แต่สิ่งที่ผมเจอนั่นก็คือ คนนั่งอยู่ครับ ลูกค้าหรือเปล่าครับคุณผู้ชมว่า ไอ้พวกที่เขามาส่งไหนหรือเปล่าครับ ผมก็ได้จัดลูกมะนาวให้เขาหนึ่งลูกนะครับ <laughs> อืม <laughs> เออ ๆ เดี๋ยว เดี๋ยวเอานี่ให้แล้วกัน เอาผ่าตัดให้ไป ผมเขาจะไปเก็บไหมครับ ถ้าเกิดเขาเก็บเนี่ย ผมจะสับหน้าเขา อืม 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 นี่แน่ทุกคน เรียบร้อยครับ <laughs> ใครก็ไม่รู้นะที่มานั่งอยู่ เหตุการณ์นั้นมาสักพักทุกคนก็เริ่มมีคนมาแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา สิบเก้า นาที ทางออกก็เปิดเรียบร้อยแล้วครับ ล้มครับทุกคน จังหวะนี้ผมกะว่าจะให้เพื่อนเนี่ย เพื่อนเขาเนี่ยลงมาชุบนะครับ แล้วผมก็จะปาระเบิดไป แต่ก็เหมือนว่าเพื่อนเขาเนี่ยจะไม่ลงมา ก่อนจะเก็บของตรงนี้เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ปาแก๊สไปก่อนนะครับ พกแก๊สมาด้วยหนึ่งลูกนะ ไปดีกว่าแก้ครับทุกคน หลังจากเก็บของเสร็จเนี่ยผมก็ได้มานั่งรออยู่แป๊บนึงทุกคน ก็เหมือนว่าจะมีตัวมาแล้วล่ะครับ เหมือนว่าเขาเนี่ยกำลังดูของเราอยู่นะครับ ไอตัวที่เรายิงไว้ ก็ไม่ดูอะไรเลยพ่อหนุ่มก็แค่จะวิ่งออกอย่างเดียวเลยไง ผมนั่งต่ออีกไม่ถึงสองนาทีเนี่ยก็เหมือนมีตัวมาอีกแล้วหรอครับคุณผู้ชม รอบนี้เหมือนจะเป็นแฝงนะครับ แม่ ได้ยิงไม่ขาดสายจริงๆเลยเว้ยตรงนี้ ใครจะดักเนี่ยแนะนำเลยครับ สำหรับมือใหม่เนี่ยผมว่าเป็นดักเป็นจุดที่ง่ายที่สุดแล้วตรงนี้ ในตานี้เราออกมาทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่น นะทุกคน ในตานี้ดักอยู่นานเลยครับกว่าจะมีคนมา ก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชม รอบนี้เนี่ยจากจะเป็นคนกลายเป็นผู้แฝงแทนนะครับ เหมือนว่าตานี้จะไม่มีคนเข้ามาเล่นนะครับ นอกจากผู้แฝง เหมือนว่าแฝงตัวนี้เนี่ยใช้เป็น เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง เลยนะครับ ปืนดีกว่าคนอีก มาอีกตัวแล้วครับคุณผู้ชม เหมือนจะเป็นผู้แฝงเหมือนเดิมครับ ตานี้ไม่มีคนนะ เรียบร้อยครับคุณผู้ชม โอ้ เกาะสี่ มีหลีกค่อนข้างดีทุกคน ยู เอ็ม พี สี่สิบห้า นะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ อะ เราได้ เอ็ม หกหนึ่ง มาได้ไงเนี่ย ไปยิงลูกค้าใครตายหรือเปล่ามา ผมแอบเศร้าใจอยู่เล็กน้อยนะทุกคน เราแต่งตัวเพื่อดักแฝงเหรอวะเนี่ย เออ เหลือสี่นาทีครับจังหวะนี้ ก็มีตัวแฝงมาอีกตัวหนึ่งแล้วครับ แต่มือใหม่ดักได้ครับคุณผู้ชม ดักได้เลยครับมือใหม่เนี่ย ถ้าเกิดไม่ช่ำพอไปดักแมปอื่นอะนะ เรียบร้อยครับคุณผู้ชม ในรอบนี้เราได้มาทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับทุกคน มันเป็นจุดดักสำหรับมือใหม่จริงๆนะทุกคนนะ มันก็ไม่ได้ออกมาก แต่มันก็ออกได้ทุกคน ผมเล่นน่ะ ผมไม่ตายเลยนะ ผมดัก ผมดักมาแปดเกม แล้วผมไม่ตายสักเกมเลยทุกคน ถ้าผมลงไปดักตรงนั้นน่ะนะ แม่ง แต่มันได้น้อย มันไม่คุ้มเหมือนกับที่ว่าเราไปนั่งดักพวกแมปไล่แมปอะไรอย่างเงี้ย แมปไล่ แปดสิบเค นะดักตาเดียวแม่งได้มากกว่านี้อีก ได้มากกว่าที่ผมทำมาอีก นี่คุณผู้ชมดูดิ โอ้โห มันดักได้ ได้เงิน แต่เสียเวลานิดนึง เสียเวลามากเลยแหละ แต่มันก็เหมาะสำหรับมือใหม่ที่ดักไม่เป็นไง เออ ก็ขอบคุณผู้ชมนะครับที่ดูมาจนถึงตรงนี้ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดอยากให้ไปดักแมปไหนอีกเนี่ย ก็พิมพ์คอมเมนต์มาไว้ได้เลยครับทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย